อันนี้ก็จะเป็นเพจ นะครับ ที่จะฝังอยู่กับคานเราที่จะติดอยู่กับคาน มันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ แต่ เป้าหมายเป้าหมายหลักก็คือไม่ให้ท่อเนี่ยมันขยับได้นะทุกคน ให้มันอยู่กับที่นะครับ ก็จะให้อยู่ตามระยะของมันเลย เวลาเทปูนจี้วายอ่ะ ถ้าเกิดไม่ล็อกอ่ะ ไม่เอาเหล็กล็อกไว้อ่ะ มันจะสามารถขยับได้ แล้วตำแหน่งมันก็จะไม่ตรงนะครับ มันแตกนะครับ มันแตกแกะแกะออกจากโมเนี่ย คือแกะออก มันจะเป็นคอเบลที่เขาบล็อกมาเงี้ย มันแตกมันบิ่นนะครับ ก็ต้องมาเก็บให้มันดีให้มันเรียบให้สวยงามนะครับ มันจะแตกขอบขอบเนี่ย ก็คือเดี๋ยวต้องแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทำ ชิ้นงานนะครับ ผมคานสำเร็จนะครับ ก็ จะพามาดูวิธีการวางเหล็กวาง นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็พามาดูโมนะครับ โมคานสำเร็จนะครับ ผมว่า เขาทำกันยังไงผลิตกันยังไงนะครับผม ก็ อาจะเป็น ที่ผมจะพามาดูนี่คือเป็นแบบ ทั่วๆไปนะครับผมบางคนอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นนะครับ ก็ จะได้รู้ว่าเขาผลิตกันแบบนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาดูการวางเหล็กการวาง โดเวลอะไรพวกนี้นะครับ ชิ้นงานที่พวกผม ผลิตกันนะครับผมก็ อาจจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นคานชั้นหนึ่งนะทุกคน นี่ ก็คือ อ่าโมสีแดงๆเนี่ย นี่คือเพิ่งเทชั้นหนึ่งจะเพิ่งเทรอบแรก ตอนนี้ก็ลงเหล็กอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะมีฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นชั้นสอง แต่อันนู้นอ่ะจะเทไปแล้ว แล้วจบแล้ว นะครับก็จบจบจบหลังนึงแล้วจบบล็อกนึงแล้ว ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ตัวเนาะ นี่ เทมาก็หน้าตามันจะประมาณนี้นะทุกคน ก็ว่างๆนี่ก็คือ อ่าที่เทจบไปแล้วนะครับ นี่ เนี่ยสภาพมันก็อันนี้หลังจากแกะมาแล้วนะทุกคน นี่แกะมาแล้ว รอยกออกไปสต็อกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นู่นก็คือจะมีรถเครน standby คอยยกไปไว้ฝั่งนู้น ฝั่งรถเครนฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู อ่า วันนี้ผมจะพามาดูชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือ ลงเหล็กก่อนที่จะเทนะทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้เลย เผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะ นี่ อันนี้เป็นคานสำเร็จนะครับทุกคน อ่า คาน precast นี่ก็จะมี อันเนี้ย นะเพจที่จะเอาไว้ยึด เอาไว้เชื่อม ต่อกับผนังหรือว่าจะไว้เชื่อมต่อกับคานอีกตัวหนึ่งนะครับ เหล็กก็จะประมาณนี้ ข้างในก็ทาน้ำยงน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเซตเพจเซตอะไรต่ออะไร นี่ ท่อคุโรเกตนะครับ ก็จะพัน หัวพันท้ายไว้อย่างนี้เลย เนาะ อันนี้ ช่างก็กำลังเชื่อมยึด โดเวลอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าแบบที่เชื่อมล็อกไว้แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ แต่ เป้าหมายเป้าหมายหลักก็คือไม่ให้ท่อเนี่ยมันขยับได้นะทุกคน ให้มันอยู่กับที่นะครับ ก็จะให้อยู่ตามระยะของมันเลย เวลาเทปูนจี้วายอ่ะ ถ้าเกิดไม่ล็อกอ่ะ ไม่เอาเหล็กล็อกไว้อ่ะ มันจะสามารถขยับได้ แล้วตำแหน่งมันก็จะไม่ตรงนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นโดเวล อันนี้ก็จะเป็นหูยก นะครับ นี่ก็จะเชื่อมเหล็กคาดไว้อย่างนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกยางสำหรับเนี่ย อันนี้จะเป็นหูยก ก็จะมีลูกยางครอบ แต่ลูกยางนี้เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยจะครอบไว้ เพื่อไม่ให้ปูนมันเข้าไปอุดตรงนี้นะครับ พอเราเทปูนเสร็จ แกะออกมามันก็จะมี อ่า เป็นกลมๆครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็เอาปากนกแก้วเกี่ยวนะครับ ประมาณนี้ เนาะ ก็ เทรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้สักน่าจะราวๆยี่สิบตัวเนาะ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่า อ่า โมตัวหนึ่งอะ ความยาวนะครับ ก็จะแบ่งได้คานสองถึงสามตัวนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ความยาวของคาน เนาะ เห็นที่มันแดงๆเงี้ยคือ อ่าทิ้งตากแดดตากฝนไว้ เป็นเดือนแล้วนะครับ กว่าจะได้มาทำเนี่ย ก็ตั้งแต่ช่างที่เขา อ่าทำโมไปนะครับ มันก็ ปล่อยทิ้งล้างไว้เลย <laughs> พอเราจะมาทำอ่ะ เราก็ต้องมีลูกถ้วยนะครับ มาขัดสนิมออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคานอ่ะ มันจะติดติดคอนกรีตนะครับ มันจะแดงเลยแหละไอ้พวกสนิมอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือ ยังไม่มีเพจยังไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้จะเป็นเหล็กโล่งๆเลย นี่เหล็กมันเขาก็จะมี เขียน number บอกนะครับ แล้วข้างแบบ อ่าข้างโมมันก็จะมี number บอกเหมือนกันนี่ ว่า ตัวนี้เป็น number อะไรนะครับ ถ้าไม่มี number บอกนี่ก็จะมั่วกันได้นะครับ เนี่ย ก็จะมีลูกยาง นี่แปะเพจไว้นะครับ ให้เพจมันจมจากเนื้อคอนกรีตไปประมาณสองเซนครึ่งหรือหนึ่งนิ้วนะครับ โดยประมาณ นี่ นี่นะครับ ก็จะเอาพวกเหล็กเนี่ยมาล็อกหูยกไว้นะครับ <laughs> โดยไม่ใส่หมวกอะตากแดดผมเผมไหม้หมดแล้วเนี่ย <laughs> เชื่อมทั้งวัน เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างด้านล่าง ก็จะมีลูกปูนอยู่นะครับ เนาะมันก็จะเอาลูกปูนหนุน ให้ได้ระยะโคลิ่งเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าที่หล่อคานแบบธรรมดาธรรมดานะครับผมนี่ ก็ทำเซตขึ้นมาง่ายๆนะครับ นี่ก็จะมีเนี่ย จะมีฐานมีอะไรต่ออะไร ตอนแรกอะ่ะผมกะว่าจะตอนที่เขา กำลังอ่าผลิต โต๊ะเนี่ยผมผมกะว่าจะมาถ่ายคลิปเยอะแต่พอดีงานยุ่งมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลย ก็ มาถ่ายตอนที่ จะเทนะครับผม นี่อันนี้ นี่นะครับ ลูกถ้วยที่ผมบอก เผื่อบางคนอาจจะ ลูกถ้วยมันคืออะไรไม่ใช่ถ้วยกินข้าวนะทุกคนไม่ใช่นะ นี่เอาไว้ขัดสนิม <coughs> ใส่ลูกหมูขัดนะครับ เนี่ยไอ้พวกสนิมแดงๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็คือต้องขัดออกให้หมดนะ ไม่ขัดไม่ได้นะทุกคนถ้าไม่ขัดนี่คือเทคานออกมาชิ้นงานจะแดงเลยนะครับจะแดงสนิมเลย เดี๋ยวดู ฝั่งนี้ก็ มันก็จะมีแดงๆบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นสอง อันนี้ อ่าที่จะเทนี้น่าจะเท น่าจะเทเก็บนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้สนิมนี่คือ มันเป็นสนิมแค่ผิวเฉยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนที่เห็นเหล็ก เป็นสนิมอย่างเงี้ย มันมัน มันไม่ใช่สนิมที่เกิดจาก อ่าสนิมที่มันกัด กินเนื้อเหล็กแล้วนะครับ มันมันแค่โดนโดนฝน กลางคืนนะครับ เพราะว่าเหล็กมาสต็อก มันจะมี เดี๋ยวผมพาไปดูด้วย จะมีเหล็กลานสต็อกเหล็กนะครับ คือมันไม่มีหลังคาไง มันไม่ใช่โรงงานนะครับ ก็คืออันนี้เทที่หน้างานเลย นี่ ก็คือจะมาสต็อกไว้อย่างเงี้ย สต็อกบน ลานปูนนะครับ พอกลางคืนเนี่ย ดูดิ นี่ก็มาอีกแล้วนะครับ มืดเลย กลางคืนฝนมันตกไง มันก็เลยแดง เกิดจากสนิมที่ที่เหล็กที่โดนน้ำฝนนะครับ มันก็จะแดง แต่มัน มันไม่มีผลนะครับ เพราะว่า สนิมไอไอเนี่ย มันเป็นสนิมแค่แบบผิวๆมันนะครับ ไม่ มันไม่ได้กินเนื้อเหล็กอะไรนะครับ ก็ เทได้นะครับ ปกติ อันนี้ก็นี่ลูกปูนนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเพจ เพจด้านบนหลังคานะ ก็เลย ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาทับมา เพราะว่า อันนี้มันจะเสมอกับเนื้อคอนกรีตเลยนะครับ เสมอหลังคานเลย นี่เห็นไหม ดูโคโลเกต อันนี้ก็จะเป็น คานยื่นออกไปนะครับ แล้วก็จะมีบ่า บ่ารับอีกตัวหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร ที่ยากนะครับสำหรับคานสำเร็จ เนาะ นี่ อันที่มันมี สำหรับให้ท่อผ่านเขาก็จะมีท่อไว้สลีปนะครับ วิ่ง ไว้สำหรับร้อยท่อร้อย อ่าพวก ท่อสี่นิ้ว พวกท่อน้ำทิ้งอะไรพวกนี้นะครับผมลอด อ่าผ่านคานเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าระดับมันอยู่ประมาณกลางคาน ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใต้คานก็ไม่ต้องไม่ต้องบล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกยาง สำหรับบล็อกเพจเนาะ หนาหนึ่งนิ้วนะครับ หนาหนึ่งนิ้ว มันก็จะนิ่มๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเพจ นะครับที่จะฝังอยู่กับคานเราที่จะติดอยู่กับคาน เนี่ย คือ อ่ามันจะจมจาก จากผิวคอนกรีตอะลงไปหนึ่งนิ้วนะครับก็เท่ากับยางนี่พอดีเลยเนาะ เพราะว่า มันจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นระยะที่แบบพอดีไม่ลึกไม่ตื้นเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวเราเอาเหล็ก เหล็กฉากนะครับมาเชื่อมตอนที่วางคานกับวางคานแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีเหล็กฉากมาเชื่อม คาน อ่ากับเหล็กพวกนี้ นะครับแล้วก็ปิดปูนมันก็จะพอดีนะครับ ถ้าตื้นมากกว่านี้ไปมันก็ มันก็ปิดปูนไม่ได้ หรือถ้าลึกมากไปมันก็จะ อ่าเวลาเชื่อมฉากมันจะเชื่อมยากนะครับ อันนี้ที่มันอยู่ด้วยกันนี่คือใช้ซิลิโคนนะครับ ทาเพจแล้วก็แปะยางมันเข้าไปนะครับ แต่บางที่เขาก็ไม่ใช้แบบนี้นะบางที่เขาก็จะใช้ อ่าเป็นเนี่ยเทปกาวแบบเนี้ย เอามาพันกับเหล็กเพจเนี่ย บางที่เขาก็ใช้ลวดนะครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ที่เนาะอันนี้ไม่เหมือนกัน บางที่เขาก็ใช้โฟมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหล็ก คานก็แล้วแต่ขนาดเลยนะครับโมโมคานนี่ก็คือ เขาจะ ทำตามขนาดตามแบบ อยู่แล้วนะครับผม ก็คือความกว้างเนี่ยอย่างความกว้างยี่สิบโมเขาก็จะยี่สิบตลอดแนวนะครับ อย่างคานตัวไหนสิบห้าก็จะมีโมสิบห้าเซนนะครับ สิบห้า สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบอะไรอย่างเงี้ย มันก็แตกต่างกันไป เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีสลิปสองท่อเขาก็บล็อกไว้สองช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อชักโครกนะครับ อ่าอันเนี้ยที่บล็อกไว้เนี่ยน่าจะหกนิ้วนะครับ ส่วนอันเนี้ยน่าจะสี่นิ้ว แต่ท่อที่จะลอดจริงๆอ่ะน่าจะเป็นสี่นิ้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งสองนิ้วนะครับ ก็คือมันต้องบล็อกให้ใหญ่กว่านะทุกคนเพราะว่า อ่าถ้าถ้าไม่บล็อกใหญ่กว่าถ้าบล็อกพอดีเลยอ่ะมัน จะไม่สามารถลอดได้นะทุกคน แล้วตรงที่เขาอ่าบล็อกท่อหรือสลีปเนี่ยครับ เขาก็จะต้องเสริมเหล็กด้วยนะครับเขาก็จะมีเหล็กเสริมเนาะ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มันต้องมีเหล็กเสริมอีกชั้นหนึ่ง ถ้าปกติ ปกติมันอาจจะเป็นแค่เหล็กบนเหล็กล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็จะมีเหล็กเสริมข้างล่างด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ทางพวกแบบเขาออกแบบมานะครับว่าเขาจะออกแบบมายังไง เนี่ย ก็จะประมาณนี้ส่วนฝา ฝาปิดหัวปิดท้ายก็จะง่ายๆนะครับ ก็คือจะล็อก ล็อกไว้อยู่แล้วเนาะ เนี่ย ก็คือมันจะเป็นจุด เขาจะเชื่อมตายไว้อยู่แล้วตามระยะคานเลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ขยับเลย จะไม่ขยับ ระยะแค่ไหนก็คืออยู่แค่นั้นนะครับ นี่ส่วนเหล็กโดโดตรงกลางนี่ก็คือเอาไว้ดึงนะครับ ถ้าไม่ดึงตรงกลางเนี่ยเวลาเทปูนมันอาจจะแบะออกได้นะครับ แบบอาจจะแยะออกนะครับ เพราะว่า ช่วงระยะมันก็ห่างนะครับ บางตัวสามเมตรสี่เมตรเนี่ยครับ ถ้าตัวยาวๆเนี่ยยาวๆเขาก็จะมีสองจุดนะครับ ที่จะดึงไว้ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ การเทคาน สำเร็จนะครับ ก็แค่นี้เนาะ แต่คือมันจะมายากตรงแค่ตอนเซตเหล็กเพจเหล็ก dowel อะไรเงี้ยคือต้องให้ตรงตำแหน่งนะครับเนี่ยพวกพวกเหล็ก dowel เนี่ย เพราะว่ามันต้องไปเชื่อมกับผนัง แล้วยิ่งรูเนี่ยยิ่งสำคัญนะครับ เนี่ยรู corrugate เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราล็อกไม่ดีอ่ะมันขยับนะครับ จะทำให้อ่า dowel ที่เรา ฝากไว้กับ footing อ่ะมันจะเสียบไม่ตรงทันทีนะครับอย่างสมมติว่าปกติอ่ะตำแหน่งต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่พอเราล็อกไม่ดีอ่ะสมมติมันเอียงไปอย่างเงี้ยข้างล่างเอียงไปสักสองเส้นเงี้ย เราก็ ต้องมา เจาะใหม่นะครับผมซึ่งมันจะเสียเวลานะครับ แล้วบางที่บางโครงการเขาก็ไม่ยอมนะครับ ก็คือต้องล็อกดีๆต้องให้มันอยู่แบบ ตำแหน่งเป๊ะๆมาเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งตำแหน่งหูยก เนี่ยตำแหน่งหูยกเนี่ย อ่ามันอาจจะ ขยับมานี่บ้างหรือมานี่บ้างมันไม่มีผลนะครับ ไม่มีผล แต่อันเนี้ยมีผลแน่นอน รู corrugate เนี่ยมีผล เหล็ก dowel ก็มีผลนะครับ เหล็ก อ่าเพจ ก็มีผลเหมือนกันครับแต่ถ้านิดนึงห้ามิลอะไรห้ามิลสิบมิลก็ไม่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 เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ถ้าเยอะกว่านั้นอะไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเชื่อมไม่ได้ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวที่เสร็จแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า เห็นมีอะไรดำๆนี่นะครับผม คือ ตอนแกะมันแตกนะครับ มันแตกแกะแกะออกจากโมเนี่ยคือแกะออกมันจะเป็นคอเบลที่เขาบล็อกมาเนี่ย มันแตกมันบิ่นนะครับก็ต้องมาเก็บ ให้มันดีให้มันเรียบให้สวยงามนะครับ มันจะแตกขอบขอบเนี่ย บางทีงัด กระแทกแรงไปหน่อยบางทีมันไม่ออกครับ ก็ อาจจะ มีบิ่นมีแตกบ้างนะครับ อย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวต้องแต่งให้เรียบร้อยนะครับ พอเทออกมาก็จะประมาณนี้นี่อย่างเงี้ยเห็นไหม พอคานอีกตัวหนึ่งมานั่งตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีเพจเหมือนกัน ก็สกัดตรงนี้นิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเหล็กฉากเชื่อมนะครับผม ก็จะประมาณนี้ สำหรับ คนที่ไม่เคยเห็นนะครับว่าวิธี หล่อคานสำเร็จ เป็นยังไงอันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับคือ มันมี ร้อยแปดวิธีนะครับ ที่จะ ทำนะครับผมแต่ละที่แต่ละเจ้าแต่ละผู้รับเหมาแต่ละบริษัทก็อาจจะทำไม่เหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่ อ่าเป็นสิ่งที่ตายตัวนะครับแบบนี้ แต่หลักๆแล้วมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ บางที่เขาก็ อาจจะไม่มีคอเบลนะครับ จะเป็นคานเรียบๆไปเลย บางที่เขาก็ อ่าเป็นเทแบบนอนนะครับผมบางที่เขาก็เทนอนบางที่เขาก็เทตั้ง แบบนี้เทตั้งนะครับ บางที่เขาก็จะนอนแล้วแต่นะครับ แล้วแต่อ่าพวกแบบเขาจะ เทกันลักษณะไหนแบบไหนนะครับ นี่ผมลืม ให้ดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนตัว ยู นะครับนี่ เห็นไหม อันนี้จะเป็นคานหน้าบ้านอันนี้ยังไม่ได้ขัดโมนะที่แดงๆเนี่ยยังไม่ได้ขัดแดงแจ๋เลย ก็คืออันนี้จะเป็นตัว ยู นะครับ ฝาปิดก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็จะมีตำแหน่งคอบงคอเบลอันนี้เขาก็ช่างทำโมเขาก็จะเซตตามแบบคานไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้ว ช่าง ที่เทหรือผลิตชิ้นงานเขาก็จะมาเอาเหล็กลงแล้วก็ ขยับเหล็กนู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยตัวดึง ตรงกลางก็จะทำประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมเนี่ย อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น น็อต หมุนเอาไว้คลายนะครับ ก็คือตอน ตอนล็อกอะเราก็วัดระยะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหล็ก เชื่อมง่ายๆเลยแค่ดึงให้มันอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็หมุนหมุนแค่ถ้าสมมติระยะมันได้แค่นี้ก็หมุนน็อตให้มัน อ่าตึงแค่นี้พอ เพราะว่าเวลาเราเทคอนกรีตอ่ะ มันจะดันออกนะครับมันมันไม่หุบเข้าอยู่แล้วไง ก็คือตรงนี้ล็อกไว้นู่นล็อกไว้แค่นั้นเองนะครับหลักหลักการของมัน มีแค่นี้นะครับ เนี่ยที่เห็นโดโดพวกเนี้ย ก็จะเป็นตัวยึด ส่วนตัว อ่าเอียงๆเนี่ยที่ค้ำยันค้ำอะไรไว้เนี่ยก็คือค้ำแบบไว้นะครับผม ให้แบบมันได้ฉากนะครับ เพราะว่าเขาจะเซต อ่าฉากไว้แล้วนะทุกคน ก็คือมันจะได้ เก้าสิบ องศาของมันอยู่แล้ว นะ มันจะไม่เอียงไม่แบะไม่บานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สำหรับ ข้อดีของที่นี่นะทุกคนคือโรงงานอ่ะเขาจะทำเหล็ก มาให้นะครับ ก็คือจะมัดเหล็กมาให้เป็นแบบที่ผมให้ดูเนี่ยแอบแบบข้างหลังผมเนี่ย ก็คือเขาจะขนมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ทางหน้างานก็จะมี อ่าแค่เอาเหล็กลงแล้วก็เซ็ตพวกเหล็ก พวก เหล็กโดเวลพวกเพจอะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นหน้าที่ของหน้างานนะครับผม ก็ เบา เบาแรงมัดเหล็กไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมทุกคน เนาะก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้า ใครอยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับงาน precast นะครับ ผมก็ เท่าที่ผมรู้เท่าและเท่าที่ผมทำได้นะครับ ผมก็จะพยายาม ทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยเห็นเนาะ ก็หรือหรือสำหรับ ผู้รับเหมา สำหรับผู้รับเหมามือใหม่นะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับ ก็ บางสิ่งบางอย่างผมอาจจะ ใช้ คำพูดคำศัพท์ภาษาช่าง อะไรอาจจะไม่ถูกไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเรา เรียกไม่เหมือนกันนะครับผม ก็คือผมเรียกของผมแบบนี้นะครับ แบบอีกที่นึงอาจจะไม่ใช่เรียกแบบนี้ไงนะครับ ก็ก็ ก็ ถ้ามันไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผมดีใจมากเลยที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ